งอนลูกอยู่เลยนะอย่าทะเลาะกับติมนะลูกนะ ลูกอย่าทะเลาะกับติมนะ ติมพี่ติมนะรักพี่ติมนะลูกนะนะโอ้พอบอกรักพี่ติมถึงมองตาแป้วเลยนะรักกันนะลูกนะอย่าทะเลาะกันนะ นี่ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็พบกับช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆดูการติมครับติมยังงอนอยู่ครับเนี่ยดูดิ ฟังเสียงครับฟังเสียง เนี่ยดูเห็นน้องครับดูแล้วนี่ติมเห็นน้องอยู่เนี่ยน้องอยู่ครับ เห็นไหมน้องครับน้องเดินอยู่ครับน้องเดินอยู่ครับเห็นนะ เอาขึ้นมาติมมองน้องอยู่ตอนนี้ติมยังงอนอยู่ครับเพื่อนๆต้องผมกลับจากทำงานปุ๊บนี่ต้องรีบเลยนะ รีบมาหาติมก่อนครับแล้วก็มาโอ้กับน้องก่อน นี่ดูครับดูอาการครับโอ้โหไม่ยอมเลยครับฮะโอ้โหใจเย็นลูกนะให้น้องมาอยู่ด้วยลูกนะก็เหมือนหนูไงที่หนูมาครั้งแรกกับหนูอะจะไม่ได้แล้วเหรอฮะ หนูมาครั้งแรกอะหนูก็ตกรถมา
น้ำตาคลอเบ้า
นะหนูก็ตกรถมาแล้วพ่อก็เอามา จะไม่ได้เหรอฮะนี่น้องก็ลำบากน้องก็มาอยู่ด้วยเห็นไหมมองน้องครับมองน้องครับติมมองน้องครับนี่ติมมองน้องอยู่ นั่งใกล้ๆแม่กล้องมานี้ติมดูติมมองครับติมมองน้องครับเนี่ย เห็นนะ นี่ครับเห็นนะมองน้องอยู่เลย เห็นไหมเห็นไหม โอ้ลาต้าครับลาต้าเป็นไรลูกฮะ ลาต้าครับโอ้ต้า ต้า นี่ให้น้องอยู่กันนะเราจุ่ม อะไรจะกินจุ่ม ดูติมสุดหล่อพ่อ โอ้ลูกนะน้องอยู่ด้วยนะครับนะเดี๋ยวพ่อกินของอร่อยเดี๋ยวพ่อกินของอร่อยนะ ฮะ ได้อร่อยเลยดูดิดูดิดูทำ เดี๋ยวพ่อกินของอร่อยนะครับ โอ้ต้าเข้ามาทำไมลูก ดูอาการครับเพื่อนดูอาการครับดูอาการ ดู โอเคโอเคครับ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 เราพ่อปล่อย เรามาตามกันครับนี่ปล่อยมาแล้ว พ่อปล่อยมาแล้ว นี่ก็มาอยู่ตรงนี้อันติม โอ้น่าสงสารนะน่าสงสารมากเลยฮอนครับอยู่ในหลังบ้านอ่ะ ไม่ยอมออกไปในบ้านเลยอ่ะปกติจะวิ่งไปรับผมนะครับวันนี้แต่ไม่ได้ไปรับครับอยู่ในหลังบ้านเลยอ่ะ มีพี่ดำครับออกไปรับโอ้โหติมครับใจเย็นลูกนะให้น้องอยู่ด้วยลูกนะเป็นไรนะครับนะ ฮอนใหญ่เลยอ่ะ ฮอนนะ น้องอยู่ด้วยนะ นะ เอ้ยจะกัดพ่ออยู่เลยจะกัดพ่อโอ้ ขี้แมวจะกัดพ่อเหรอโอ้ฮอนพ่อหนักขนาดนี้เลยลูกนะ เอ็งใกล้ทำไมอ่ะนี่ หาที่หลบจนได้แหละนะ นี่ นะ ทำไมอ่ะฮะ ทำไมลูกฮะ ดูทำ ครับเรามาดูพี่อ้วนกันบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยติมฮอนครับติมฮอนนี่ลาต้าครับลาต้าครับ โอ้พ่อคิดถึงลาต้ามากเลยวันนี้รีบกลับมาทำงานเลยรีบกลับจากที่ทำงาน นี่ครับน้องลาต้าครับเนี่ยตาใสแจ๋วสวยมากเลย นี่ติมยังงอนลูกอยู่เลยนะอย่าทะเลาะกับติมนะลูกนะ ลูกอย่าทะเลาะกับติมนะ ติมพี่ติมนะรักพี่ติมนะลูกนะนะโอ้พอบอกรักพี่ติมถึงมองตาแป๋วเลยนะรักกันนะลูกนะอย่าทะเลาะกันนะ รักพี่ติมนะลูกนะโอ้ฟังหูห้อยเลย โอ้สุดยอดเลยอ่ะเหมือนหมีขาวจริงๆอ่ะ <laughs> นะรักกันนะลูกนะอย่าทะเลาะกันนะครับนะ นี่ พี่อ้วนเป็นยังไงมั่งวันนี้ลูกนะได้ดูหนังป่ะนะ อ๋อ
พี่ว่าอาการยังไม่ค่อยดี
ฮะ
พี่ว่าอาการยังไม่ค่อยดี
ยังไงก็ดีเดี๋ยวรออีก2-3 วันพี่อ้วนอ่ะ เดี๋ยวก็รักน้องแล้ว <laughs> จุบกล้องจุบกล้อง
ต้องทำสารน้อง
รักน้องรักน้องนะ ส่วนน้องน้อยพี่ดำ นี่ครับพี่ดำอยู่นี่ครับพี่ดำออกมารับพ่อวันนี้ไม่มีใครออกมารับพ่อเลยอ่ะงอนกันทั้งนั้นเลยอ่ะ มีแต่พี่ดำเนี่ยพี่ดำไม่เคยให้น้องครับ พี่ดำไม่สน <laughs> หนูเป็นที่หนึ่งใช่ไหม <laughs> ส่วนน้องน้อยก็หายไปไหนไม่รู้วันนี้ น้อย <laughs> โอ้อยู่นี่ครับ น้อยอยู่นี่ครับนี่ครับน้อยน้อยก็อยู่หลังบ้านเลยลูกนะแต่น้อยจะอาการดีกว่าเมื่อครั้งไอติมมาครับนี่ น้อยอยู่นี่ครับน้อยอยู่นี่ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพบกับความน่ารักของลาต้าน้องไอติมพี่ดำพี่อ้วนน้องน้อยนะครับลาต้าขอลาก่อนครับเพื่อนๆบ๊ายบาย